ความรักแต่กิ่งถึงทุกแห่งหน สุดท้ายออกผลแต่กลับกินไม่ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
รู้ถ้วนสำนวนไทย
สำนวนไทย ดิฉันนางสาวพิมชดาสกุลดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุจิตาภาพันทองค่ะ ค่ะ คุณพิมชดาคะ คุณพิมชดารู้จักความหมายของกระต่ายไหมจันไหมคะ
รู้สิคะ กระต่ายหมายจันทร์เปรียบเสมือนผู้ชายที่หมายปองผู้หญิงที่ฐานะสูงกว่าค่ะ ตัวอย่างเช่น
사랑해, 고문영. 사랑한다고. 사랑한다니까? 진짜 너무너무 사랑해! 야, 사랑한다는데 왜 도망쳐? 야! 사랑해! 고문영! 고문영 사랑해!
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง อายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง
ค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ แม้ในบางครั้งอาจผิดที่ผิดเวลา แต่มีบางอย่างที่ไม่เคยผิดก็คือ การที่เราได้รักใครสักคนค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ